เสกสรรฟอร์มแรงคัมแบ็กทีมชาติชุดใหญ่ส่วนอนันต์ฟอร์มดีสุดๆแต่หลุดเหลือเชื่อรายชื่อ ยี่สิบสาม แข้งช้างศึกทีมชาติไทยนัดบุกเยือนไทเปแล้วก็เล่นในบ้านหนึ่งนัดก็สำหรับช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับก็มีการประกาศรายชื่อผู้เล่นทีมชาติไทยนะครับ ยี่สิบสาม คนนะครับก็ในศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะครับนัดที่จะบุกไปเยือนทีมชาติไชนีสไทเปครับแล้วก็เล่นในบ้านนะครับก็ประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับก็ถือว่ามีเซอร์ไพรส์พอสมควรครับเพราะว่าช่วงหลังนะครับสำหรับเสกสรร ราตรีเดือนที่ผ่านมานะครับยิงไปถึงหกประตูนะครับในทีมชาติ ยู ยี่สิบสาม แล้วก็ในลีกก็ถือว่าฟอร์มกำลังดีครับส่วนอีกหนึ่งรายที่ถือว่าน่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันกับการไม่ติดทีมชาติครับก็คืออนันต์ยอดสังวานครับที่ปีนี้ฟอร์มดีนะครับผ่านไปหกนัดยิงไปสองประตูแล้วก็สามแอสซิสต์นะครับส่วนที่เหลือสามคนประตูนะครับก็หน้าเดิมครับปฏิวัติสลานนท์แล้วก็กำพลนะครับส่วนที่กองกลางกองหลังแล้วก็กองหน้านะครับก็ยังถือว่าเป็นชุดเดิมซะเป็นส่วนใหญ่กองหน้าก็เป็นปรเมศวร์ อาจวิไลนะครับสุภชัยใจเด็ดแล้วก็ธีรศักดิ์เผยพิมายครับกองหลังก็ได้ โจนาธานเข็มดีครับที่ช่วงหลังสลัดจากอาการบาดเจ็บกลับมาเป็นตัวหลักให้กับราชบุรีครับแล้วก็มีณัฐพงษ์สาลียาครับแบ็กซ้ายก็เป็นศศลักษณ์ไหวโคนนะครับแล้วก็อภิสิทธิ์โสรดาก็ถือว่าตำแหน่งแบ็กซ้ายน่าเป็นห่วงครับเพราะว่าฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่ายังไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่ครับสำหรับตำแหน่งแบ็กซ้ายครับส่วนแบ็กขวาก็มีสุพนันท์บุรีรัตน์นะครับแล้วก็มีนิโคลัสมิเคลสันนะครับกองหลังอีกคนก็เป็นสุพันธ์ทองสงมีสลึงคารนะครับกองกลางก็เจริญศักดิ์วงกรนะครับช่วงหลังก็ฟอร์ม drop ลงไปแต่ก็ยังมีชื่อในชุดนี้ครับแล้วก็เบนเดวิสวรชิตพิธิวัฒน์ชนาทิพย์ธิติพันธ์นะครับแล้วก็วีรเทพนี่ก็ต้องลุ้นอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าช่วงหลังมีอาการบาดเจ็บว่าจะพร้อมหรือเปล่าครับส่วนสุประโชคก็ยังติดอยู่เหมือนเดิมครับก็ถือว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันกับการเรียกมาติดรายชื่อชุดนี้ยี่สิบสามแข้งนะครับก็เอาตรงถ้าพูดตามความเห็นนะครับก็แอบเสียดายอนันต์ยอดสังวานอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าปีนี้ถือว่าฟอร์มดีจริงๆครับในตำแหน่งปีกซ้ายครับถ้าเทียบกับตัวผู้เล่นคนอื่นๆที่เรียกมานะครับผมว่าอนันต์ควรมีชื่อนะครับถึงแม้ช่วงหลังอาจจะเล่นทีมชาติแล้วอาจจะไม่เกิดครับแต่ถ้าวัดกันที่ฟอร์มปัจจุบันก็ต้องบอกเลยว่าฟอร์มดีจริงๆครับเช่นเช่นเดียวกับเสกสรร ราตรีครับก็ควรมีชื่อในชุดนี้จริงๆครับเพราะว่าช่วงหลังนี้ฟอร์มดีจริงๆกับระยอง เอฟ ซี ครับก็รอลุ้นรอเชียร์กันแล้วกันนะครับสำหรับรายการเอเชียนคัพรอบคัดเลือกครับเจอกับไชนีสไทเปเล่นในบ้านครับแล้วก็ไปเยือนเขานะครับเราก็พลาดไม่ได้แล้วเพราะว่าเราไปพลาดนัดที่เจอกับเติร์กเมนิสถานมาครับก็รอลุ้นรอเชียร์กันต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับทีมชาติไทยในการไปเล่นเอเชียนคัพรอบสุดท้ายให้ได้ครับผม